สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาช่วยกันดูนะคะ วันนี้มาช่วยกันดูสินค้าที่เราได้รับมานะคะ ก่อนที่เราจะไปแกะนะคะ รบกวนนะคะ ทุกท่านเข้ามาช่วยกดติดตามให้เราหน่อยนะคะ ท่านที่เข้ามาครั้งแรกนะคะช่วยกดติดตามนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ก็ เมื่อกดเสร็จแล้วเราก็ไปดูด้วยกันเลย นี่เราได้มาหนึ่งกล่องยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าอะไร เพราะเราสั่งไปบางทีมันก็หลายวันนะเราจำไม่ได้แล้ว บางทีสินค้าที่เราสั่งอะมันก็หลายวันกว่าจะมา อุปกรณ์เราดีมาก เดี๋ยวดูซิว่าอันนี้คืออะไร เพราะเราสั่งไปอ่ะ ก็บางที ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันกว่าจะมาเนาะแต่บางวันก็ไม่บางอย่างก็ไม่นาน เดี๋ยวดูซิว่าอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ไม่นาน อันนี้แค่2 วันเอง อันนี้มันเป็น ครีมนะคะ ครีมนี่ เป็น day cream day cream ของโรเซเว่นนะคะ ก็คือของบูธตอนนี้ ช็อปบูธเขาลดราคาอยู่นะคะ ตอนนี้ราคานี่เหมือนจะลดไป 30% นะ ถ้าจำไม่ผิด จาก500กว่าบาทมันจะเหลือแค่300กว่าบาทอะค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็น day cream นะคะ ก็คือ เราซื้อใน Lazada เพราะว่าบูธเขาก็วางใน Lazada ด้วย นะคะ นี่ นะคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนใช้อยู่นะคะ เหมือนจะลดไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าไปซื้อ ในช็อปของบูธเนี่ย ถ้าใครมีบัตรลดนะก็จะลดได้อีกนะคะ อย่างที่ถ้าเกิดใครได้ใช้บริการตรงนี้อยู่ก็จะรู้อยู่นะคะ อันนี้เราเคยเอาตัวอย่าง หลานเคยเอามาให้ใช้ คือขนาดทดลองมันจะเป็นซอง เราลองใช้แล้ว ก็คือไม่แพ้ ปกติเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก ไม่กล้าที่จะซื้อสินค้าตัวไหนมาใช้ ใครบอกว่าดีก็ไม่กล้าลองอะค่ะ เพราะว่า เป็นเอามาทาแค่ประมาณ 2-3 วันอะมันก็จะขึ้นผื่นแล้ว เราก็ไม่แน่ใจหลานก็เลยบอกว่ามันมีตัวอย่างของ day cream ตัวเนี้ย ซึ่งหลานเขาใช้ประจำอยู่นะ มันจะมีตัวอย่างที่เป็นซอง ก็เลยเอาซองมาให้ใช้ อุ้ยสรุปว่า ใช้ได้ไม่แพ้ ก็เลยซื้อแบบกระปุกมาใช้ได้ แล้วพอดีกระปุกเนี่ยเขาก็ช่วงนี้เขาลดราคาพอดี นะคะ ถ้าเกิดใครได้ลองใช้ก็โอเคนะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะ เราเป็นคนผิวแพ้ง่าย ใช้ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ ที่เรามาแกะพร้อมกันดูซิว่าเนี่ยเราสั่งครีมก็เหมือนเครื่องสำอางอะนะ ก็สั่งมาดูซิว่าเขาแพ็คมายังไง แล้วก็สินค้ามี แตกมีอะไรไหม อันนี้เป็นของบูธนะคะ แต่ว่าจำหน่ายโดย Lazada นะคะ สินค้ามาดีโอเคนะคะ ไม่มีปัญหา ไม่แตกไม่บิ่นไม่มีปัญหาเลยนะคะ เรามาเช็คพร้อมๆกันนี่ตัวนี้ ก็กระปุกหนึ่งใช้ไปได้นานค่ะ ตัวนี้เป็น day cream นะคะโอเคก็ ใช้ได้สภาพมาโอเคเลยนะคะ โอเค ก็ ตัวนี้นะคะ สรุปว่าเปิดสินค้ามาไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น สินค้าอยู่ในสภาพโอเค เราก็มาเช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็คือ ถ้าใครได้ดูข่าวเนาะเห็นไหม เช็คเปิดมาข้างในไม่มีของเนี่ยเราก็ลองต้องมาทำอย่างเงี้ยเพื่อจะเป็นหลักฐานกับร้านค้า ถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเปิดมาแล้วมันมีปัญหาโอเคนะคะ ก็คลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ตรวจสภาพสินค้าเช็คสินค้านะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็โอเคว่าดีไม่มีปัญหาอะไร ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย